สวัสดีครับคอปเตอร์นะครับ ถ้าให้เตอร์พูดว่าแว่นตาสำคัญสำหรับเตอร์ยังไงนะ การที่จะเลือกแว่นที่สร้างความมั่นใจให้กับเรา แล้วก็ส่งเสริม look เราให้ดูดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เตอร์ concern มาก การที่เตอร์ได้มาเจอ OWNDAYS ก็เลยเป็นอะไรที่เตอร์ดีใจมากๆจริงๆครับ คือเตอร์เคยลองเดินเข้าไปในช็อปตอนที่เราเป็นลูกค้าจริงๆ ครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเตอร์รู้สึกว่าพี่ๆพนักงานรวมถึงแบบว่าสไตล์แว่นที่วางอยู่บน shelf ต่างๆเนี่ยมันสร้างความประทับใจให้เราในทุกๆ อย่างเลยครับในทุกๆก้าวที่เราเดินเข้าไปแล้วเราได้ลองแว่นตาต่างๆเนี่ยมันมีแต่ความสนุกมันมีความวัยรุ่นมีความที่เราสามารถเข้าถึงมันได้อะไรเงี้ย ก็ฝากถึงชาว OWNDAYS ทุกคนนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่เคยลองใช้แว่นของ OWNDAYS หรือบริการจาก OWNDAYS นะครับ สักครั้งในชีวิตครับ แล้วคุณจะหลงรัก OWNDAYS จริงๆนะครับ